นอกจากนั้นเราก็มีองค์กรอิสระ อีกห้าองค์กรนะครับ ก็ท่านคงมีคงคงคงจำได้ว่า องค์กรต่างๆเหล่านี้ก็มีหน้าที่ที่จะตรวจสอบแล้วก็ถ่วงดุลอำนาจ ฝ่ายบริหารนะฮะแล้วก็ตรวจดูของ เรื่องของสิทธิ ต่างๆสิทธิมนุษยชนนะครับเรามีห้าองค์กรโดยมีกรรมการเลือกตั้งนะครับท่านก็ทราบหรือว่ามีหน้าที่อะไรกรรมการเลือกตั้งกกตมีผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินนี้เราก็ทราบว่าบทบาทเขาก็ให้ดูแลสิ่งที่ว่าประชาชนใคร เดือดร้อนนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของ กฎหมายใดที่มีปัญหาแล้วก็สร้างความไม่เป็นธรรมให้แก่ประชาชนต่างๆนะครับก็มีสิทธิ์ที่ไปร้องต่อตรวจผู้ตรวจการแผ่นดินได้นะครับแล้วก็มีกรรมการสิทธิมนุษยชน ดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับมีกรรมการเป็นปปชนะครับเราก็เห็นบทบาทของปปชในการที่จะป้องกันและปราบปรามการทุจริตและคอร์รัปชันในในส่วนราชการนอกจากนั้นก็มีคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินซึ่งดูแลเงินของแผ่นดินนะครับตอนนี้ก็ทำหน้าที่อย่างเข้มแข็งอยู่นะครับองค์กรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเป็นองค์กรที่มีความอิสระในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อให้การดำเนินการเนี่ย นะครับเป็นไปตาม ความชอบโดยรัฐธรรมนูญและกฎหมายนะครับเพื่อให้การปฏิบัติ ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปตาม กฎระเบียบที่ที่ว่าไว้ในรัฐธรรมนูญแล้วก็ให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็จะเราจะคอยดูว่า บทบาทอำนาจ หน้าที่ต่างๆของศาลรัฐธรรมนูญและก็องค์กรอิสระต่างๆที่อยู่ในรัฐธรรมนูญเนี่ยจะทำหน้าที่นะครับดูแลเรื่องสิทธิเสรีภาพเรื่องเกี่ยวกับระบบราชการแผ่นดินนะครับให้มีการถ่วงดุลแล้วก็มีการตรวจสอบเพื่อให้การบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยเป็นไปโดย เรียบร้อยมีประสิทธิภาพครับอันนี้ก็เป็นใหญ่ๆนะครับหลักใหญ่ใจความของของศาลรัฐธรรมนูญแล้วก็องค์กรอิสระนะครับ